ไปออกกำลังกายกับ Vivi สู้ๆไปรีดออกเลยใครทานเยอะเมื่อวานมานี่เลย ไม่ชี้ อ้าวยกเบาๆท่าง่ายๆทำอยู่บ้านนะคะไม่ต้องไปเสียเงิน ยี่สิบครั้งสิบครั้งซ้ายขวาซ้ายตีก็ เจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย สิบซ้ายขวาซ้ายบิดไปเลย แล้วเธอเข้ากับเพลงมาก มีแฟนแล้วไม่เอา เต้นขาเดียวซะ ทดสอบน้ำหนัก ทานเยอะมาอยู่เมืองไทยมีแต่อาหารดีๆยกมือขึ้นยกมือขึ้น ท่านี้นะคะท่านี้ยกก้น ยกก้นท่านี้นะคะ เหยียดขึ้นไปตรงๆ ถ้าอยากแขนเรียว ขาเรียวยกบ่อยๆยก ถ้ามียกมือขึ้น เข้ากับเพลง เอา อย่า ไหล่ใครอยากไหล่ใครปวดไหล่ ยกซ้ายขวาซ้ายเช็คว่าด้านข้างว่าตรงไหนมันป่องออกมา ถ้ายกขึ้นยกไหล่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ผู้หญิงเราจะมีปัญหาเรื่องหน้าท้องใช่ไหมคะ ใครอยากหน้าท้องแบนตีตี ตีตีให้ไขมันหลุด เต้นอยู่บ้านนี่แหละ อุ้ยเหงื่อทะลักดู หน้ามันแพรบแพรบ หน้ามันแพรบแพรบเอาเพลงก็หมดแล้วผมเพลงหมดไปเอาอีกสักเพลงไหม เพลงก็หมดไปแล้ว เอาเพลงอะไรที่จะเต้นได้ เดี๋ยวหาเพลง หาเพลงก่อนค่ะ หาเพลงมันจะ วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่งถอยหลัง มีไหมแถวนี้ ซ้ายยกขึ้นยกขึ้น ใครอยากหุ่นดีออกกำลังกาย ไม่ใช่ว่ากิน กินแล้วไม่ออกกำลังกายมันไม่ดีนะคะ เอวหวาน โยกบ่อยๆเอวหวาน แก่เลย พี่วิวี พี่วิวีกับพี่ดุษณีกัน อายุไล่เรียงกันนั่นแหละแก่แล้วก็ออกกำลังกายเนาะก็ชอบออกกำลังกาย ไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆนี่มีไหมเออ ถ้ามียกมือขึ้น อุ้ยเหงื่อทะลักทำดูนะคะอยู่ที่บ้านไม่ต้องไปจ่ายเงินที่ฟิตเนสหรอกเราทำทุกสิ่งทุกอย่างที่บ้านเราความสุข